และตอนนี้ก็คือทุกคนฮอดเวลากินเราก็กินอยู่กลางบ้านเลยหมักม่วงกันแบบนี้แหละ อืม แซ่บอืม อืมเผ็ด กินอะไรหูให้เม็ด กินหมักเดียวอย่างบ่เม็ดอืม สบายดีทุกคนตอนนี้กาก็อยู่เฮือนเดี๋ยวบางจ่ายจะไปเอามักม่วงมากินก่อน มักม่วงมากินส้มอยู่เฮือนตอนนี้มักม่วงก็เริ่มเป็นแล้ว มักม่วงเริ่มเป็นแล้วแต่จะไปหามักม่วงมากินส้มก่อน นี่ นะทางนี้นะนี่ เป็นหลายหลายทุกคน มักม่วงอ่ะ นี่ แต่แถวนี้ยังมักน้อย อืม แถวนี้ยังมักน้อยอยู่ ไปพุ่นมีหลายต้นนี่ แต่ว่าวันนี้มักเอาเยอะก็มีมักหน่อยก็มีต้นนี้นะ มักเยอะก็มีมักหน่อยก็มีแต่จะสิไปแล้วหาเอามักเยอะ <laughs> นี่ พ่อแม่เอาอยู่กันนี่ตั้งโดนเขาบอกเอามากินจากเถื่อเอามาหอดแล้วก็เอามักม่วงกินเลย <laughs> พ่อแม่อยู่เฮือนเขาบ่ห้างเห็นเอามักม่วงกินจากเถื่อก่อนแต่ว่าจอยมาแล้วอยากกินกินรสเขาบอกกินเขาก็กินจงเห็นอย่างนั้นหนึ่งมันแก่มากก็กินเพราะหมดพรเป็นหลาย <laughs> นี่อยู่แถวนี้ อุ้ยเขาสิขึ้นไปเอาบ่วะ เอาไม้แหมนก่อน <laughs> นี่ อันที่เราเอามักเอาเยอะดิมักที่มันจะกิน มันมักหน่อยกับปะมันมักเยอะ แหมนยากอยู่ดอก มันบ่หลอนใหม่ไม่ใหม่หนักแต่ว่า จับมือเดียว <laughs> บ่หลอน มักหน่อยจังสิพอดีกินมักเยอะมามันมันสมมันบ่แซ่บ เอ๊ะค่อยสิได้กินบ่ ให้ค่อยแม่นคือบ่ถูกมัน นี่นี่ โอ้ นี่ค่อยได้มักหนึ่งแล้ว เฮ้ย อู้ได้มักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะไปขึ้นเอาอีก มักซ้ำนี่แหละพอดีกินสมนะ มักใหญ่โพดมันก็ บ่แซ่บ บ่แม่นบ่แซ่บ <laughs> มันยังบ่มักใหญ่ก็เลยเอาจังซี่ เดี๋ยวจะไปขึ้นเอาอีก ตอนนี้ข้อยขึ้นมาฮอดกกมันอยู่เทิงแล้วทุกคน ตัวมดโคตรหลาย บ่แม่นในมือข่อย อ้า นี่ เมื่อกี้ข่อยเห็นอยู่หั่นหมากหนึ่ง เออ อยู่บนหั่นนะทุกคน มีสองสามหมาก หมากเยอะอยู่ ข่อยไต่ไปแล้ว มันหงามมันสิหัก ข่อยก็เลยไปบ่ได้ <laughs> มันอยู่แถวเทิงโคตรเป็นหลาย แต่ว่ายังหมากน้อย อ้าว ตัวมด นี่ข่อยตบตัวมดก่อน และตอนนี้ก็ขึ้นมาเอาแล้วทุกคน นี่ได้ส่ำนี้ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว เอาหลายเดี๋ยวกินบ่หมด กินส่ำนี้ก็น่าจะบ่หมดแล้วล่ะ โคตรหลายอยู่ดอก แต่มันโคตรเป็นหลายนี่ หมากใหญ่แบบนี้ก็ยังมีหลาย แต่ข่อยบ่ฮู้แนวสิเอา อีกอย่างบ่เอาหมดดอก เอาหมดมันก็สิหมด <laughs> ไว้กินมื้อหน้าเด้ อยากกินมื้อใดขึ้นมาเอาตลอดแบบนี้ มันเป็นโคตรหลายว่ะ ก็พอดีกินส้มก็หมากม่วงนี่ อันนี้อยู่บ้านเอิ้นหมากม่วงงาช้าง เดี๋ยวลงไปหลุมก่อน ตัวมดหลายโพด และตอนนี้ก็คือทุกคน ฮอดเวลากิน เฮาก็กินอยู่กลางบ้านเลย หมากม่วงก็แบบนี้แหละ <laughs> จั่งใด๋ข่อยสิกินอะไร ข่อยบ่ฮู้ข่อยสิกินจั่งใด๋ มันมันคือว่าจะส้มแฮง ตอนนี้ก็ยังเช้าเนี่ย โอ้โห หมากม่วงนี่แม่ว่าเอาไว้อันกินยามมันสุก มักบ่ได้กิน เพราะว่ามันแก่มามันมักเน่าแหม อันนี้ก็คือจะมากินแต่ยังน้อยอันนี้ โอ้ ม่วงงาช้าง ข่อยสิกิน <laughs> ทุกคน ค่อยค่อยเช็ดแข้วก่อนแหละ เพราะมันข่อยกินมื้อก่อนนะโคตรส้ม กับแจ่ว มันแจ่วอันนี้ อันมันแจ่วเขาตำกับอันจุกับกับข้าวมา แต่ว่าเฮามากินหมากม่วง <laughs> ส้ม โคตรส้ม เอาน้ำอีกก่อน ข่อยเอาน้ำใส่แล้วแจ่วนี่นะ ฮะ เมือเหนือพนางให้มา มาซอกตะหมู่ อืม แม่กินส้มนะ อืม แซ่บ อืม เอาน้ำใส่ อืม เผ็ด กินอะไรฮู้ให้เม็ด กินหมากเดียวยังบ่เม็ด กินหมากเดียวยังบ่เม็ดซ้ำ โคตรส้ม ยังอีกโคตรหลาย เอาไว้กินมื้ออื่น <laughs> ตาสว่างเลย เมื่อกี้อยากนอนแฮง
มันปะทอกปัดปะผ้า กูแต่ตอนนี้กูไปเนี่ยนะ กูเอาเงิน กูไปบวชแต่แม่เงิน
อยากข่อยบ่กินอ่ะ ส้มโพด อืม